สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ และวันนี้เราอยู่กับช่วง ใช่นะครับ โอ้โห เรียกว่าให้รอกันนานหรือเปล่าไม่รู้ นี่เลย วันนี้คุณเกลือนะครับ ลงทุนหนักอีกแล้ว <laughs> นี่ วี ที วี ซี วี ศูนย์สอง ครับ วันนี้เปิดต่ออีกสามบล็อกนะครับ อีกหนึ่งบล็อกเนี่ยก็คือจริงๆสั่งมาสี่แหละ แต่ว่าอีกหนึ่งบล็อกก็เปิดไปแล้วนะครับในคลิปรีวิว อันนั้นนะคือจะเป็นแบบละเอียดเลย แล้วก็เนี้ยเปิดแค่ด้านหลังเดียวเอามันเลยสามบล็อกหกสิบซองนะครับ เริ่มแกะกัน อันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้พอดีว่าตอนสั่งเนี่ย คือถ้าเกิดบางทีเนี่ยเราสั่งนะครับ บางร้านที่เราแบบ pre-order อะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบว่าของแถมให้เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ จะเป็นอ่าไดยุชะเจวลิน แล้วก็ฟอร์ดไดยุชะเจวลินนะครับ นี่ ก็จะเป็นแบบเหมือนแบบใคร pre-order ก็จะได้นะครับ หรือว่าร้านการ์ดเขาจะแบบไปแจกยังไงก็ตาม อ่าอันนี้ก็เป็น Imaginary Gift นะครับ รีวิวไปแล้ว ไปดูในคลิปรีวิวได้ อันนั้นโคตรละเอียดเลย แต่วันนี้ตามธรรมเนียมคุณเกลือนะครับ ขออนุญาตแกะและเปิดอันสุดท้ายเลย เพราะเราจะลุ้นว่าผมจะได้ เอส วี อาร์ ไหม ถ้าเกิดไม่ได้ เอส วี อาร์ เนี่ย คือ วี อาร์ มันการันตีอยู่แล้ว แต่ว่า เอส วี อาร์ เนี่ย ต้องสุ่มนะครับ ถ้าเกิดได้เนี่ยก็ถือว่าไม่เกลือ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ยเกลือนะครับผม นี่คือคำนิยามสั้นๆนี้ใน หกสิบ ซองนะเออบอกก่อนหนึ่งซองมีอะไรบ้างนะครับเผื่อคนที่ผ่านมาแล้วไม่รู้หรือว่าเล่นการ์ดตัวอื่นนะก็จะมีระดับที่เรียกว่า double rare ไอ้มี rare ธรรมดาก่อน จะให้มาสองใบนะครับ double rare สองใบ แล้วก็ triple rare หนึ่งใบ ซึ่งใบสุดท้ายในหนึ่งในหนึ่งซองเนี่ยมันจะมีสี่ใบสองใบแรกจะเป็นอ่า rare นะครับ แล้วก็ใบที่สามเนี่ยจะเป็น double rare แล้วใบที่สี่เนี่ยใบสุดท้ายนะครับ จะเป็น triple rare เอส พี วี อาร์ เอส วี อาร์ นะครับ คือมันจะสุ่มในสี่อันนี้อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สามอันแรกอ่ะมันการันตีอยู่แล้วว่าได้อะไรนะครับ แต่ว่าอันสุดท้ายนี่แหละ เพราะฉะนั้นขออนุญาตเปิดสุดท้ายและไปอย่างรวดเร็วเลยแล้วกัน ฟึบ อืม triple rare มาแล้วมาแล้วใบแรก <laughs> มาแล้วโอ้โหเออใบที่สองใบที่สองก็ไม่ใช่ ใบต่อไป เออ ก็ไม่มา หกสิบซอง เอส ยู อาร์ มันจะไม่ออกละปกตินี่เปิดหนึ่งบล็อกก็คือได้เลยนะ จริงๆนะ ถ้าเกิดใครเคยดูนะหนึ่งบล็อกนี่บางทีได้เลยนะสามบล็อกไม่ ไม่ใช่สามอะสี่บล็อกไม่ออกเนี่ย มันจะเศร้าไปแล้วนะห้าใบไม่มา ปึ๊บ อืม อันนี้เดี๋ยวนะ เราเปิดด้านไหนก่อนวะซ้ายหรือขวา ปกติเนี่ยที่ช่องเราจะถือเคล็ดเปิดทางขวาเนี่ย ของทางขวามักจะดีกว่าทางซ้ายเสมอนะครับ แต่เมื่อกี้ผมเปิดซ้ายหรือขวาวะตอนแรก ช่างมันแล้วกัน แต่ตอนเนี้ยไม่เห็นเลย เอส พี ก็ไม่เห็น แต่ไม่เป็นไรแสดงว่ามันจะต้องไป แสดงว่าเป็นการดีนะครับ ทฤษฎีเรามาถูกต้อง แสดงว่า เอส พี หรือ วี อาร์ เนี่ยมันจะต้องไปอยู่ กองใดกองหนึ่ง เออ แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะที่ผมสังเกตตอนรีวิวไปเนี่ย คือ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหม แต่ว่าไอตอนที่รีวิวคลิปไปนะครับ คือมันอยู่ติดกันหมดเลย เอส พี วี อาร์ มันอยู่ติดกันแบบว่าเป็นตับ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 เลยอะแบบว่าถ้าเกิดเป็น วี อาร์ หนึ่งใบปุ๊บ ไอที่เหลือจะเป็น วี อาร์ วี อาร์ วี อาร์ แล้วก็เป็น เอส พี เอส พี เอส พี หมดเลยอะ จริงๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าแล้ว สิบแล้ว ครึ่งบล็อกแล้ว อืม ครึ่งบล็อกไม่มี แสดงว่าอีกครึ่งหลังเนี่ย ทฤษฎีเราถูกต้องนะครับ มันจะมีดัก มันจะมี หนัก นี่ไง วี อาร์ มันจะมีหนักข้างใดข้างหนึ่ง และอันนี้ก็ต้องเป็น วี อาร์ อีก แต่ถ้าเกิดเป็น วี อาร์ อีกเนี่ย แสดงว่าบล็อกเนี้ย ผมจะเกลือหรอ เอ๊ะ มัน มันเหมือน มันเหมือนซ้ำรอยเดิมนะครับ เฮ้ย เอส วี อาร์ ต้องออกสิ เออ อ่า เอาแล้วนะครับ ถ้าใบที่สี่เนี่ยออกมาเป็น วี อาร์ ไม่ใช่ เอส วี อาร์ เนี่ย เริ่มเศร้าแล้วนะ เออ เตรียมตัวเศร้านะครับ ไม่เห็นปะ ผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดอันไหนได้ วี อาร์ เนี่ย มันจะ วี อาร์ รัวๆเลยเว้ย ไปเองเว้ยตอนรีวิวอะ เอส พี อีกแล้ว เอส พี อีกแล้ว เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด อัน สิบ อัน การันตีครับ บล็อกเนี้ย วี อาร์ ออกมาสี่ใบ ไม่ ไม่มี เอส พี ไม่มี เอส วี อาร์ แน่นอน เอ๊ะ หรือว่ามี อ่า บล็อกแรกผ่านไป <laughs> บล็อกแรกผ่านไป เอส วี อาร์ ไม่ออก บล็อกแรกผ่านไป ขออนุญาตเก็บ นะครับ บล็อกที่สองนะครับ ตอนนี้จิตใจเริ่มหวั่นไหวแล้ว รู้สึก รู้สึกกลัว ใจเต้นสั่นรัวๆมากนะครับ เอ๊ะ เอส วี อาร์ มันจะไม่ออกจริงๆเหรอ สี่กล่องเลยนะ สี่กล่องนี่เท่าไหร่กันนะ สี่กล่องนี่เสียตังค์ไปเท่าไหร่กันนะ อีกกองนี้เสียตังค์ไปเท่าไหร่กันนะ อ่า เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะลืม เอาถือเคสแล้วกัน ด้านขวาที่หลัง เอาด้านซ้ายก่อน นี่ถ้าเกิดว่ามันภาพย้อนกลับมาเนี่ย มันไม่ลุ้นอะไรเลยนะเว้ย นี่คือการกลับมาเปิด วี ซี พี ในรอบหลายเดือนหรือหลายหลายเดือน มันจะเกลือไม่ได้นะครับ จริงๆนะครับ มันจะเกลือไม่ได้นะ นี่คือการกลับมาเปิดในรอบหลายหลายคลิปนะครับ ที่เราไม่ได้ทำการเกลือเนี่ย มันจะไม่ได้นะอ่าโห วี อาร์ หน้าตาอย่างนี้ ถ้าเกิดเป็นบล็อกเมื่อกี้ อันนี้ก็ต้องเป็น วี อาร์ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ววะ เฮ้ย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  อุ้ย มีลุ้น มีลุ้น ไม่ใช่แล้ว เริ่มแตกต่างจากทฤษฎีนะครับ เริ่มแตกต่างไม่ใช่พูดทฤษฎีไม่ได้ต้องพูดว่าแตกต่างจากสมมุติฐานที่เราตั้งเอาไว้ วี อาร์ มันไม่ได้ออกติดกันแล้วเว้ย โอ้โหเออ วี อาร์ แบบนี้ค่อยน่าลุ้นหน่อยนะครับ บอกแบบบล็อกที่แล้วเนี่ยโหไม่ลุ้นเลย ฟึบ อ่า วี อาร์ นะครับ ออก วี อาร์ สี่ใบ ใจไม่ค่อยออก วี อาร์ มาสามใบ ถ้าเกิด วี อาร์ Phantom Blaster มาอีกใบเนี่ย เริ่มใจไม่ค่อยดีละ อ่า ใจไม่ค่อยดีละ เอส วี อาร์ กู <laughs> ไม่มีแน่ๆเลยบล็อกสุดท้าย last แล้ว อันเนี้ยไม่มีคือเกลือของจริง มือสั่น มือสั่นแล้วอะโอ้ย โอ้ย มือสั่นแล้วอะไม่เอานะ ขอ ขออะไรก็ได้ เอส วี อาร์ ขอ Phantom สักใบได้ไหมอะ ขอ Phantom ได้ไหมอะ หวังสูงๆเลยเนี่ย จะได้ชื่นใจขึ้นมาบ้างอะ อ่ะ พิสูจน์สมมุติฐานของเราต่อไป ของดีมักอยู่ด้านขวานะครับ เปิดด้านซ้ายก่อนเลย อ่ะ เดี๋ยวได้รู้ เดี๋ยวได้รู้ สอง ขึ้นสองที่ โอ้ย <laughs> ทำใจไม่ได้ คือทุกคนอาจจะเห็นผมเปิดแค่บล็อกสามนะครับ แต่จริงๆไอ้คลิปเนี้ยมันถ่ายติดกับ คลิปรีวิว คลิปที่รีวิวไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้กล่องเนี้ย มันคือซองที่ หกสิบเอ็ดละ <laughs> จะไม่ออกจริงๆเหรอ วี อาร์ ใบแรก จะไม่ออกจริงๆเหรอ Phantom Buster ได้ยินเสียงผมไหม Phantom Buster Dragon ครับ ได้ยินเสียงของผมไหมครับ ถ้าเกิดได้ยินเสียงผมก็ ช่วยปรากฏตัวมาให้ผมเห็นดีนะครับ จริงๆนะ หรือว่าต้องทำตัวไม่อยากได้ปะ ไม่เห็นอยากได้เลย V อง วี อาร์ เอส วี อาร์ อะไร ไม่เห็นอยากได้ ของก็งั้นๆน่ะ เนาะ ใครเขาจะไปอยากได้ เอส วี อง เอส วี อาร์ โอ้ มันก็แค่การ์ดระดับ เอส วี อาร์ ใบหนึ่ง มันจะไปมีอะไร ใช่ไหม คนเราเนี่ยเล่นระดับอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลย จริงปะ อ๋อ <laughs> วี อาร์ มึงออกมาทำไม <laughs> ไม่มีคือเกลือของจริง เกลือของจริง โอ้ย ออกมาอย่างนี้ ไม่มีเรี่ยวแรงจะเปิด <laughs> หลังจากที่เปิดออกมานานแล้ว นี่คือการการันตีของการไม่มีอยู่ของคำว่า เอส วี อาร์ นะครับ วี อาร์ ออกมาสี่ใบเลย จากการที่เปิดไปแล้วสามบล็อก บล็อกนี้ถือเป็นบล็อกที่สี่ เมื่อได้เห็น วี อาร์ ออกมาครบทั้งสี่ใบแล้ว โอกาส เอส วี อาร์ ของคุณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อไปก็นับ นับถอยหลัง เปิดอย่างไร้กระจิตกระใจ ไร้เยื่อใยนะครับ เปิดไปเรื่อยๆ หลับหูหลับตาเปิดไป ไม่มีอะไรแล้ว หลายเดือนของการเปิด V Collector Pack หรือบางทีเราอาจจะไม่เหมาะกับการเล่น Shadow Paladin ก็ได้นะครับ อันนั้นก็เลยไม่ออกให้ผม คิม เปิดสามบล็อก เอส วี อาร์ ไม่ออก ไม่เหลืออะไรเลย นะครับ ใครได้ดูรีวิวก็เราจะรู้แล้วว่ามันเป็นยังไง จบแล้วครับคลิปนี้ ยังไงก็ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ใครได้ยังไงอะไรก็มาคอมเมนต์ได้ใต้ล่างนี้ มาอวดกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย แล้วเจอกัน